รีวิวเครื่องเล่น CD MP3 นะครับ วิทยุ FM AM Line In นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ เป็นยี่ห้อ Sony Model ZS-S10CP นะครับ สีขาวตัดสีเงินนะครับ สีขาวตัดสี แล้วตัวนี้มันไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้นะครับรางถ่านด้านหลัง รางถ่านสะอาดเอี่ยมนะครับ ใช้ถ่านทั้งหมด 6 ก้อนเบอร์ C ไม่ได้ลองให้นะครับ ถ่านเยอะนะครับ ตัวนี้เลข serial ยังอยู่นะครับ สภาพสวยนะครับ มีรอยหน่อยตามกาลเวลานะครับ สินค้ามือสองงดดราม่านะครับ ด้านหลังจะมีหูฟังนะครับ เสียบออกปกตินะครับ เป็นระบบสเตอริโอนะครับ ด้านหน้าจะเป็น Line In นะครับ เดี๋ยวทดสอบให้ดูขั้นตอนแจ้งตำหนิก็คือมีรอยบุบลำโพงนิดเดียวแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็รอยตามกาลเวลานะครับ รอยเปื้อนรอยอะไรนิดหน่อยนะครับ เริ่มต้นเสียบปลั๊กด้านหลัง กดปุ่ม power ตรงนี้นะครับ เครื่องติดนะครับ ใส่แผ่นนะครับ ฟังก์ชันทุกอย่างอยู่ตรงนี้นะครับ CD FM AM Line In Volume บวกลบ power อันพวกนี้จะเป็นพวกปรับโปรแกรมนะครับ บวกลบนี่จูนคลื่น play pause stop next reverse แค่นั้นเองนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ รองรับ audio disc WMA นะครับ MP3 นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผม test ด้วยแผ่น audio disc นะครับ แต่เครื่องรองรับ MP3 นะครับ กด play นะครับ แผ่นก๊อปแผ่นรอยอ่านปกตินะครับ แผ่นนี้จะเป็นรอยเยอะมากนะ ยังอ่านได้เลยนะครับ เป็นแบบตั้งโต๊ะนะ แล้วก็มีหูหิ้วนะครับ เครื่องสวยนะฮะลำโพงเป็นสีขาวนะครับ ลอง next track ดูนะครับ อันนี้ระบบ CD นะครับ ขออนุญาตเอาแผ่นออกนะครับ CD ตัวนี้รองรับ MP3 นะครับเขียน MP3 ไว้หน้าปัดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทดสอบระบบ Line In นะครับ อันที่ 3 นะกดคำว่า Line In จะมีคำว่า AUX Aux In นะครับต่อได้3สาย 3.5 นะครับ ลูกค้าสามารถต่ออุปกรณ์ภายนอกอย่างเช่นเครื่องเล่นบลูทูธเครื่องเล่น MP3 อย่างนี้ แล้วก็พวกเครื่อง โทรศัพท์อย่างเงี้ยนะฮะต่อเพื่อฟังดู YouTube ได้นะในเครื่องนี้เลย <coughs> ตัวนี้เครื่องเล่นตัวนี้มันเป็นโมโนนะเสียงจะออกเป็นโมโนนะครับแต่เครื่องเป็นสตูดิโอนะสำหรับเครื่องโซนี่ตัวนี้นะครับ ต่อผ่านสาย AX 3.5 นะครับ โอเคนะครับการ test เบื้องต้นนะครับ ถอดออกนะครับต่อไปวิทยุนะครับ กดรอบหนึ่งจะเป็น FM กดอีกรอบหนึ่งจะเป็น AM นะครับจูนคลื่นก็บวกลบตรงนี้นะครับ เวลาเจอคลื่นจะ detect เองก็คือหยุด หาคลื่นได้เองนะครับ จะหยุดเองอัตโนมัตินะครับ ต่อไปกดอีกรอบหนึ่งจะเป็น FM นะครับ
แบบเปิดเผยเว้าเป็นการเป็น
FM คลื่นสั้นนะครับถึง 90 เมกะเฮิรตซ์นะครับมาคืนมาเหล่านะครับ
งาน
ก็อาจจะ ทานอาหารอยู่ตรงหน้าก็ได้นะคะเผื่อว่าทานปลาจะได้แกะเนื้อปลาโดยที่ไม่มีก้างปลาหรือว่าทานอาหารอยู่ตรงหน้าหรือว่ากำลังทำกับข้าวหรือว่ากำลังออกกำลังกายจะได้ไม่เสียจังหวะนะคุณผู้ฟังเวลาที่คุณผู้ฟัง
จะ detect คลื่นเองเวลาเจอคลื่นนะครับ ตรงนี้สามารถเลือกได้เป็น
เสียจังหวะชีวิต ในการทำงาน
FM Stereo Mono นะครับ
มารบกวนเนี่ย นะมันทำให้เหมือนกับเสียศูนย์เสียเซลล์อะไรประมาณนั้นล่ะเลยไม่อยากให้คุณผู้ฟังเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ เพลงต่อเนื่องนะคะนี่รักจากอรวรรณ
โอเคนะครับขอจบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ